เต้นหาเจวะ บ่แม่นกูเป็นละมาสู
อ้าวไอโอ ตีนะครับเนาะ
อาจารย์นอตตี้แก้บน
แก้บน
เอาปังๆเด้ออาจารย์เด้องวดหน้านี่3ตัวตรงๆครับ
กระเป๋าพี่ล้างหน้าหน่อย
หอมหอมหอม
เล่นน้ำครับปูเอ้ย
เข้าไปเข้าไป พร้อมแล้วนะครับเนาะ
เปิดในแง้มมาดินะเออ เฮ้เฮ้เฮ้เออ นี่เป็นเจนอนมาแล้วปูตอนนี้มันก็ได้เป็นเจนอน อันเต้นหาเจวะ ก็ หาเจได้เนี่ย
ต่อไป จะยืนหรือจะนั่ง
พร้อมแล้ว เออเต้นหาเจวะ บ่แม่นกูเป็นละมาสู อิสนีทั้งหลายมา
ไป นี่มีความสุขมากนะครับมีความสุข happy กันนะครับเนาะ
เอาไหน มาเลยบึ้มเลยไอ้กล้องผมเห็นป่ะ เห็นบ่เห็นบ่ยกเครื่อง
เห็นบ่ เห็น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  อ้าวไอโอ แก้บนแล้วนะครับอาจารย์นอตตี้นะครับเนาะ
อาจารย์นอตตี้แก้บน
แก้บนแล้วนะครับเนาะ ที่ได้พูดไว้นะครับเนาะ
โอ
แป้งเย็นๆเอาแป้งใส่เข้าไปอีก
้ เอาแป้งใส่อีกเอาแป้งใส่อีก
แป้งอยู่ไหน เราก็จะไปแก้บนกับอาจารย์ก่อนนะครับเนาะ
เดี๋ยวไปแก้บนกับอาจารย์กัน นะ
เอ้ย เอ้ย
สงกรานต์นะครับพี่น้อง
ต้องการแล้วปุ้
สงกรานต์แล้ว
ย
สงกรานต์นะครับเราคิดถึงสงกรานต์เลยนะครับเนาะ นี่นะครับเอา
เออ
เดี๋ยวของแท้
โอ้ ของแน่ไปเลย เอาปังๆเด้ออาจารย์เด้องวดหน้านี่3ตัวตรงๆครับ
กระเป๋าพี่อยู่นี่ครับ
เต็มนะครับพี่น้องเข้าตาไหม
ขี่เข้ามานี่หน่อย
โอ้แส บตาเลย
ล้างหน้าหน่อย
โอ้ หอมหอมหอม
เล่นน้ำครับปูเอ้ยไหนเจ้าอ่ะ เอ้ย ยูคูไอยูคูยูคูมัน คอยบอกว่าคอยเล่นน้ำครับเจ้า ปูเอ้ย
อาจารย์นอตตี้แก้บนนะครับ
เอ้ย
3 2
หาแป้งไหนปู
สงกรานต์ก่อนนะครับเนาะ
เออ
หนาวบ่ปะเนี่ยอาจารย์
หนาวครับ ทาแป้งให้ย่าก่อน
<laughs> โอ้ไปทาแป้งให้ยานำ
บอกแล้วเดี๋ยวสิเล่นน้ำแล้ว
<laughs> สงกรานต์แล้วเด้อครับ
ย่าเอ้ย
สงกรานต์แล้วสงกรานต์แล้วนี่
การก่อนนะครับเนาะ นี่นะครับใครอยากเล่นสงกรานต์ปะแป้งอาจารย์นะครับปะแป้งอาจารย์เราส่งน้ำ
ปูเวทก่อนเด้อบัดนี้ เอ้ย
ปู่ส่งน้ำอาจารย์นะครับ ก็มานะครับวัน
ไปแล้วนุ่น ไปทุกที่เลยนั่นปู่เวทก็รถ
ไปหาบ่ฮอดเจ้า เดี๋ยวปล่อยเอานี่มาเปลี่ยนให้ปู
นี่
เออใส่ขาดิเราแล้วปูเนาะ
ปะแป้ง
แก้บนครับ
ปูเวทแล้วสูงครับพี่น้องบ่ฮอดเรา
<laughs>
เอ้ย หากันยิ้มเถอะเนาะบัดนี้ เออเขาตาครูพะนะแล้วมา
อากาศร้อนนะครับปู่อยากทาแป้งเย็นก็ไม่บอกเนาะ
เออ หาแป้งเย็นก็ว่าบอก
ต้องแป้งเย็นก็ไม่บอกเนาะ
เอ้ย
ได้แป้งเย็นแล้วเล่นสงกรานต์ก่อนนะครับขอให้มา
เอ้ย
ได้เล่นสงกรานต์ก่อนหมู่เลยเด้อตำหนักปู่ใหญ่
อีกนะปู่เด้อวันที่ 1 เมษาก็ให้เข้าอีกนะปู่เด้อ
นี่ครับ
เอ้ย
วันที่1 เมษาอีกเต็มเต็ม
เขาหนาวเถอะวะ
ที่16 เมษาวันไหลก็ขอให้เข้าอีกเนาะ
คือหนาวนะ เอ้ย
ทำ สถิติยาวไปเลยนะปู่เด้อ
เล่นก้อนรอดแล้ว
<laughs> เล่นสงกรานต์ก่อนเลย
เนี่ย แล้วยิ้มเปื่อยๆอยู่เด้อพี่น้อง
แล้วอัน ลูกศิษย์ว่าให้ใส่กระโปรงสีแดงแล้วมา
โอ้ยใส่ให้เออเด้อ
<laughs> เจไพบูลย์สีชมพูดิอาจารย์
แก้งเขาสีแดงบ่
อันนี้สีแดงเลย
เจน็อตนะครับเจน็อต
ยัง
ใส่
บ่ฮ้อนเด้ออู้หนาวว่ะ
เตรียมกระทะสีแดงนะครับพี่น้อง
ทอดได้เลย ลูกน้อย
แป้งแล้วก็ทอดเลยนะครับนี่
แป้งติดหน้ากล้องนี่ครับ
ติดหน้ากล้องไหม
ตากล้องผม <laughs> ทั่วถึงครับนี่
เออ
อันนี้เป็นการแก้บน ครั้งใหญ่
เออ ห่วยมะนาวแถบบาท
เต็มๆเลยนะท่านผู้ชม 3-2 นะครับยินดีกับ
โอ้นี่เอานี่
ใครโชคดีนะครับใครอยากโชคดีก็เชิญนะครับเชิญมา
ทุกท่าน แล้วก็ยินดีกับ
ร่วมงาน
ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้คันนี้
ไปเล่นมวนมา
ผู้ที่ศรัทธาก็จะได้
เออ
มาหลั่งไหลมาหาอาจารย์เยอะๆครับ
เออ โอ้ ไปเล่นกับเจ้า เอ้ยให้เหมือนละมือนี่นะปูนะ เฮ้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  เฮ้เฮ้ เออ เฮ้ขออนุญาตปูเอ้ย แต่บอกว่าคอยสิเล่นกับเจ้านะ เอ้ย เอ้ยพี่น้องมวนหลาย เอากล้องเพจดิโอ้ยวุ่นว่ะ พูดเรื่องอะไรให้อยู่
<laughs>
เออ แม่หนาวว่ะแป้งเย็นมันก็คือแป้งธรรมดา
แป้งปาก
อันเย็น
ทั้งเย็นทั้งแสบตาเด้อาจารย์
ปากกล้องไว้นะครับไม่ได้แก้บนนะครับ เราทำท่าแป้งปากไปผ่านหน้ากล้องนะครับนะนี่ครับนะแก้บนอาจารย์นะครับเนาะ
ครับมา เออเฮ้ เฮ้เฮ้ แม่บัดนี้พี่น้อง นี่ละได้เรียนสงกรานต์แล้วก่อนหมู่ สี่ห้าเลยได้กันมื่นนี่
แอบ
ผู้หนาว ผู้หนาวหนาวหนาว หนาวหนาวหนาว
<laughs>
กรีดล่างข้างหลังออกว่าไง หลายบ่
เอาเนี้ย
โอ้ฮัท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 
อาบน้ำเดียว
บันนี้ซ่อมเป็นเจ้ไพบูลย์
โชว์สเต็ปด้วยสเต็ปด้วย
<laughs>
ลูกศิษย์ที่เศร้าสาท่ากับมือนี่ล่ะนี่
ออกข้าวช่องไหนเนาะ
ซ่อมเป็นเจ้ แต่สมัยไปเล่นไหม เดี๋ยวสิใส่ซุปมาให้ครับพี่น้องมือนี้เฮาแก่นี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวสิย้ายรูปปู ไปนั่นนะครับพี่น้องเตรียมรูปปูย้ายไปนั่นแต่มือนี้หนาวหลายอ่ะ เดี๋ยวเราเฮาย้ายรูปปูเลยบ่หรือว่าเฮา ย้ายไปไหน
ลงชอบกันเพียง
ย้ายไปนั่นฮะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าคนว่าหนาววะ
เดี๋ยวอันนั้นเฮาเดี๋ยวสิจับย้ายไปนั่นอยู่
โอ้
เรียนเลยป่ะล่ะแม่นเห็นเลย
ไม่ยังไหน เห็นเลยกันมั้ง
คือ
จะย้าย
ว้าวสะพาน
ย้ายปู่ไปที่ตำหนักใหม่นะครับ
รูปปู่ไปศาลใหม่
ศาลใหม่ครับ
ศาลใหม่
ศาลที่ FC ซื้อถวายใช่ไหม
ตั้งแต่ปีก่อนๆนะครับที่ดังๆนะครับ
ครับอยู่ตรงที่แม่ย่าไซทอง
แม่ย่าไซทอง นะครับเราก็ติดขัดอะไรนะครับแล้วก็ติดขัดว่า ทำความสะอาดศาลปู่แล้วแต่ไม่เชิญปู่ไปขึ้นบ้านหลังใหม่นะครับเนาะ ตอนนี้อาจารย์ก็นี่นะครับเนาะ
โคตรหนัก เน็ตเขาจีฮอดอยู่บ่
ปู่ใหญ่ปู่น้อยนะครับเนาะ
ปู่ใหญ่ปู่น้อย
โอ้เฮีย
ปู่นะครับเนาะ
ตอนนี้ได้ ไปไงปูก่อนมาดิ
ย้ายปู่ก่อน
ไปนี่ละ โอ้ยไม่อยากย่างพันศาสตร์ ต้องขึ้นรถแห่อย่างนี้
บ่ต้องเอาเกิบ <laughs> ไปเลย ย้ายปู่ใหญ่ปู่น้อยมาที่ศาลใหม่นะครับ
เอารูปปู่ ใหญ่ปู่น้อยนะครับเนาะ ปู่ที่เรามาทำการไหว้ครูนะครับเนาะ มาที่ศาลใหม่นะครับเนาะศาลใหม่นี่บ่าวทักก็ได้มาทำ ไว้ให้แล้วตั้งแต่งวด
โอ้
21นะครับเนาะ
ไอ้น้ำมันมาเสร็จออกได้ครับ
ลงมาหอดปู
ย้ายมาศาลใหม่นะครับ
แล้วเด้อปูเด้อวันนี้ได้เฮียนใหม่หลีสมใจ เฮียนใหม่สมใจตามที่ปู เพราะว่าคันเขาปุ๊บเสียวปูมาเลยเอามาแล้วได้อยู่เฮียนใหม่แพ้ก็อยากอยู่เฮียนใหม่เหมือนละพี่น้องเมืองนี้ อันนี้เป็นลูกศิษย์อยู่เมืองนอก ซื้อถวายเจ้าบ่าวก็40,000บ่ ที่เขาถูกล้านหนึ่งงวดนั้นหรือเปล่างวด 91หรืองวด979นี่แหละ พี่น้องมีอย่างเขาตายวะ
บ่
นั่นแหละ เนี่ยก็เอาปู่มาบ้านใหม่แล้วก็มีเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ด้วย ตรงนี้จะเป็นของเจ้าแม่ไซทองนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนแล้วก็บ้านปู่ใหญ่ปู่น้อยปู่งามสาเหตุที่ต้องตั้งตรงนี้ เพราะว่าตรงนั้นไม่มีพื้นที่นะครับ ตรงนี้ก็เลยเหมาะ แล้วก็ทำอะไรให้เสร็จหมดแล้วนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนมีโชค เดี๋ยวเราไปคำนวณงวดหน้าต่อเอาตรงนู้นเนาะ
แม่น
ไป คำนวณงวดหน้าต่อ
นี่นะครับก็
เดี๋ยวเจ้าแม่เดี๋ยวจะซื้อลิปสติกซื้ออย่างมาให้เด้อผู้ใดให้เราคืองามเนี่ยเออ ครับ
ไม่ได้ย้าย ทำพื้นแล้วก็ย้ายมาตั้งแต่งวด
เอา
21นะครับเนาะ ก็ว่า21ที่บน